นี่คือเกลือนะครับ เกลือเสร็จแล้วเกลือเกลือ สวัสดีครับ ผมจะเตียมนานาสาระ Channel ช่องที่หลากหลายเรื่องความบันเทิงมากมายเรื่องสาระ และก็ไม่มีสาระปนเปคุกเข้าเว้ากันแบบพี่แบบน้องบรรยากาศม่วนๆครับผม ครับมื้อนี้ก็มีของดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีก เอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องไปไปเบิ่งข้างในกันเลยครับผม
เลย
ครับ
ว่าตำนาเกลือยังไงยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูเราไปถ่ายกองเกลือที่หลัง
อืม อ๋อ
อันไหนเกลือแม่ถึงไหนครับ
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยปรุงแล้วเป็นเกลือแล้วเนี่ยอันนู้นก็
ครับ อ๋อ อันนี้ก็ใช่เนาะ
อันนู้นก็
เริ่มใช้เวลากี่วันต้องมาถามด้วย
อ๋อถ้าถ้า
เอาพูดไปเลยครับอ๋อ
เริ่มแรกเลยตั้งแต่เริ่มแรก
ถ้านะ เหรอ เริ่มแรกก็เจียนนาขุดร่องลำมะโด
ใส่สองอันน่ะนะตรงกิ้ง
<laughs> ขุดร่องคู่แล้วก็ละเลงแล้วก็เจือนเจือนให้เป็นกระทงสี่
แต่ติดเครื่องไม่ได้นะ
อืม
สี่ขาแล้วก็ นี่ก็เอาน้ำเข้าเขาเรียกว่าลู่นาลู่เสร็จก็เอาน้ำน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงจนน้ำได้
อืม ครับ
น้ำน้ำได้สิบกว่าดีกรีแล้วก็เอามาแช่แช่ให้ได้
อืม
ได้ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ดีกรีแล้วก็ถอดกิ้งขวดเขาเรียกขวดท้องขวดท้องสามวัน
ครับ ที่เป็นล้อที่เป็นรถ
อ่ารถรถกิ้งอ่ะ
อันนี้คือรถบด ครับ
รถกิ้งอ่ะ
อืม
กิ้งกิ้งท้อง
รถกิ้งเขาเรียกรถกิ้ง
นาเนี่ยสามวันเต็มเต็มนะ
ครับ
สามวันแล้วก็พอสามวันถ้าท้องใช้ได้ก็เอาน้ำยี่สี่อะมาปรุง มาปรุงมาไขมาเข้านาน้ำอะนะ
ครับ
ก็จะตกเป็นเกลือแบบนี้ จะตกเป็นเกลือ
เกลือ ตั้งแต่พวกตั้งแต่พวกผมไม่ได้มาทำได้เกลือบ้างไหมยังครับ
ยังยังยังไม่ได้รื้อเนี่ยเนี่ย
เหรอ โอ้ตรงนู้นทางนู้นเขาเป็นกองเป็นกองแล้วเนาะ
เออเขาเป็นกองเขาทำก่อนไงอันนี้เราทำทีหลัง
วันนี้เขาเรียกว่าดอกเกลือเหรอครับ
อ่าอ่าดอกเกลือแต่อันนี้มันไม่สวยน้องสาวเขากวาดขึ้นไว้
ที่ใครครับ อืม อืม อันนี้คือ อันนี้เป็นเกลือแล้วนะครับ เป็นเกลือแล้วนะครับโอ้โหเป็นเกลือแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าดอกเกลือ อันนี้เขาเรียกว่าดอกเกลือนะครับ นาเกลือสมุทรสาครนะครับ ครับ สวยนะครับตอนนี้ยังเป็นน้ำอยู่แต่ข้างล่างเป็นเกลือแล้ว ดูนาเกลือกันนะครับนาเกลือ นาเกลือจังหวัดสมุทรสาคร อันนี้คือรถบด รถกิ้งเขาเรียกรถกิ้ง เป็นดอกเกลือนะครับ
เดินกิ้งไปอีกคันหนึ่งน้ำกำลังเข้า
นี่เป็นดอกเกลือ
นี่นี่ให้ให้ให้อาจารย์จะเตรียมเดินไปดูนู่นนะถ่ายเนี่ยดอกเกลือเนี่ย
ฮะ
ดอกเกลือ
ตรงนู้นน่ะสวย
เนี่ยดอกเกลือเนี่ยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่ามันมันกำลังจะเป็นดอกเกลือนะครับ ครับเป็นรอยๆอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเขาจะตัก คือถ้าเป็นดอกเนี่ยมันจะเม็ดใหญ่นะครับ เกลือจะเม็ดมันจะเม็ดใหญ่ๆ เขาต้องตักออก ครับตัก เม็ดใหญ่ อันนี้เขาเรียกเกลืออะไรเกลือสินเธาว์หรือเกลือทะเลครับเนี่ย
เกลือสมุทรเกลือสมุทร
เกลือทะเลเกลือสมุทรนั่นแหละ
เกลือสมุทร
เกลือสมุทรค่ะ
เออเกลือทะเลที่ว่าเอาไปดองปลาแล้วมันไม่มันไม่เสีย
อืม
มันได้บางที นั้นหน่อยคนที่เขามาทางอุอุบลทางอะไรทางนู้นนะ
อันนั้นเกลือสินเธาว์
ไม่ใช่เวลาเขาจะกลับบ้านเมื่อสงกรานต์ที่แบบเมื่อก่อนที่ไม่มีโควิดเนี่ยนะ
จ้ะ
เขายังมาเอามามาขอซื้อทีทั้งสามสี่กระสอบ
คนอีสานเขาต้องเอาของเราของเรามันมีแร่ธาตุไอโอดีน
เขา เขาบอกว่าเอาไปดองปลาร้าแล้วมันมันไม่มันเออ
มันดีกว่ากันเยอะเพราะของเรามันเค็มนี่แน่หลานหลานชายมาแล้วหลานชาย
เชื่อสวัสดีครับ
รูปหล่อมาแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
วัด
ครับเหมือนบอกเนอะ
สวัสดีครับลูกโอ้หล่อมากเลย
มีของขวัญแจกไหมมีของขวัญของขวัญเอามาเผื่อไม่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยนะ
นี่
หืม
ของขวัญเอามาเผื่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
พ่อกล้องพ่ออยู่ตรงบ้าน
พ่อพ่อ
ไป
พ่อตั้งอยู่บ้าน
เออเอา
ยิ้มไปเพื่อนเลย
ยาบิด
ลูกใช่ไหมมือเขาอยู่ที่
แล้วสั่ง
มองมองดูรถก่อนนะ
หาหัวเข้าก่อนก็ก่อนเบิกเนี่ย
ดีแล้วเด็กไปแล้วไม่ต้องไปไกล
พ่อจะทำ
ก็จะสั่งมาม่าไงลูกหนูจะทานกับพ่อเปล่าครับลูก
ไปซื้ออะไรกัน
ลูกอยู่ชั้นไหนครับลูก ชั้นสาม
นู่น
อยู่ชั้นชั้นชั้นสามโรงเรียนอะไรครับลูก
หนูหนูอย่าเพิ่งไปลูก
เพิ่ม
หนู
บันได
ฮะ
ว่าแล้ว
อ่าหนูให้ขนม เอาลูก ของขวัญ
พับหญ้าก่อน
ของขวัญ
สินเทากับเกลือนี่ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันสินเทากับสมุทรสินเทานี่มันต้องใช้ต้ม
อ่า
มันใช้
อืม
สินสินเทา
ต้มแต่แบบแบบคนโคราชอ่ะ
สินเทาเขาต้องผสมไอโอดีนอัน
ครับ
ใช่
นี้มัน
เกลือสินเทาเนี่ยมันดูดมันเป็นดูดน้ำขึ้นมาจากดินใช่ไหมครับ
มันมีเอง เออ เขาก็บอกไอ้เนี่ยอีกหน่อยอะที่ไอ้เนี่ยนะไอ้เมืองไอ้ไอ้แร่โปแตสน่ะ
ครับ
เขาจะมาทำเป็นเกลือนั่นแหละเราก็ต้องไปกินแร่ไอ้ขยะที่เขาทิ้งอ่ะ
อืม อืม
ที่มาอันนี้มันมาจากน้ำทะเล
แบบเดียวกับพี่เปล่า อันเดียวกัน
อืม
อืม นี้แบบ มาไอ้นี่เราเอาน้ำ
เกลือนี้เกลือทำจากน้ำทะเล
เออเราเอาน้ำทะเลมาขัง เอามาจากนู่นเลยนะแต่ในทะเล
ครับ อืม
แล้วก็ผ่านมา ตอนเนี้ยขาวตาย
มันมาอย่างไงครับปล่อยปล่อยเข้ามาตามคลองที่มีประตูน้ำนี่เหรอ
อ่าจากนู่นน่ะ
ที่ อ๋อมันมาจากทางนู้นเหรอ
อ่าตอนตอนตอนนี้มันมันลึกไปแล้วต้องใช้ต้องใช้ดูดขึ้นแล้วเมื่อก่อนนี้ใช้เปิด
อืม ครับ
อันนี้คน
นะนั่นแหละทะเลเดียวกัน
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เนาะ
จากทะเลนั่นน่ะ
อ่า
คลองนี้ไม่ใช่เนาะ
เออไม่ใช่คลองนี้ก็ไปจากทะเลบ้านเราเหมือนจะเข้านู่นน่ะคลองประมงเขาเรียก
อืม แต่ถ้าเอามาจริงๆคือมาจากทางโน้น
อืม
ครับ
ที่เราจะขึ้นไปไอเนี่ยคลอง หลังโรงเรียนที่เราจะไป ขึ้นไปสะพานแดง
ครับอ๋อ
เขาเรียกคลองประมงอัน
ครับ มันก็จะมีคลองส่งมาเรื่อยๆใช่ไหม
เออ
อืม
นี่เราเข้านี่ไงตรงหัวถนนนี่ไง น้ำทะเลเข้ามาตรงหัวถนนนี่
อ๋อ
อืม
เข้ามาใกล้
นี่ตรงตรงสะพานตรงหัวถนนตรงนี้ใช่ไหมแม่
นู่นสะพานบนนะอืม
นูนนูนบนใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นน้ำทะเลไหมที่เราไปเนี่ย
ทะเลมาจากทะเลเลย
อืม
พอไอ้ปื้มเขากิ้งให้แล้วก็ขายขายก็วิทน้ำใส่สองอันน่ะนะตรงกิ้งอ่ะ
เหรอ อืมเก่งจริงเลย
ก็เพิ่งจะไอ้นี่แต่ติดเครื่องไม่ได้แล้วนะเมื่อก่อนทำเองหมดเลย
เหรอ
ทั้งกิ้งเครื่องเครื่องก็กิ้งแล้วก็ติดเครื่องก็ติดเอง เดี๋ยวนี้หัวไหล่มันควงแล้วไม่ตกรอบไม่ไหว ต้องให้เขาควงให้ เมื่อก่อนพอหลุดจากพ่อทำเองคนเดียวเลยที่น้องชายอยู่อยู่
ใช่
ตอนนั้นงานปีไปทุกวัน
งานปีไม่งั้นก็ทำนะ สำรับนะ
อืม เมื่อก่อนนี่
มันต้องทำสำรับตลอด
ไป เออไปกับแม่พอไปส่งไว้แล้วก็นอนกันที่วัดเนี่ย
อืม
ไม่ได้กลับอ่ะ
เช้าขึ้นมาก็เอาโอ้ยมะพร้าวขูดกันเป็นแถวเป็นแนว
อืม ไม่มี
แก่
อ่า
เหรอ
อ่ะโอ้ยเบื่อคนแก่
หนาวอ่ะ จะมาว่านะ
แล้วอาบน้ำต้มไหมเนี่ย ไปหรือยังล่ะ
ไอ้ที่บ้านมีน้ำร้อนค่ะ
อ๋อมีก็ไป
นี่คือเกลือนะครับ เกลือเสร็จแล้วเกลือเกลือ นี่คือเกลือที่ทำเสร็จแล้วขาวสะอาด นี่คือเป็นเกลือแล้วนะครับ ถ้ามักก็ให้กดไลค์ถึกใจก็ให้กดแชร์นะครับ ถ้าแม่นก็กด subscribe แล้วว่ากดติดตามให้นำเนี่ยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับข้างล่างนะครับ เพื่อเขามีคลิปใหม่ๆพี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนครับ มีคลิปที่มีสาระน่าฮู้นะครับ พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนครับมื้อนี้ผมจะเตรียมนานาสาระขอลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่ครับคลิปหน้า ที่สวัสดีครับ
จะถูกต้อง